สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราได้ไปดูเซิร์ฟ Global มาแล้วแหละนะครับ Global นะครับผมมีโหมดใหม่หรือฟังก์ชันใหม่เข้ามานะครับคือโหมดนี้เลยนะครับผมเป็นอาวุธสำรองนะผมขอเรียกว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ละกันนะครับตรงนี้คืออะไรจะเป็นอาวุธนึงผมที่จะสามารถเพิ่ม skill ให้กับตัวละครที่เราสวมใส่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาบอกจุดเด่นของแต่ละอันนะครับผมขออนุญาตไม่พูดทุกอย่างนะครับผมถ้าพูดหมดน่าจะนานแน่ๆเลยนะครับรวมถึงอย่างที่สองนะฮะเราจะมาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยใส่อะไรดีนะครับผมอ่าและอาวุธเนี่ยเหมาะกับตัวไหนละกัน แล้วก็เหมาะกับสายไหนนะครับผมมันก็จะมีสายแท้งสาย heal สายตัว mage นะครับผมอะไรประมาณนั้น อย่างที่สามนะครับผมควรประมูลอะไรก่อนนะครับเอออันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าในการประมูลนะครับผมสำหรับอันนี้ มันใช้เพชรเยอะมากๆนะครับและผมแนะนำว่าค่อยๆปั้นไปทีละ step ละกันนะครับผมเราเลยจะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่รวมถึงคนที่โหลดเซิร์ฟจีนมาเล่นด้วยโอเคเริ่มกันเลยเรามาหน้าแรกเนี่ยผมก็จะเจอกงจักรตรงนี้นะครับผมจุดเด่นหลักๆของมันเลยนะครับถ้า speed ตัวละครของเราที่ใส่ไปนะครับผมไม่ได้มากที่สุดจะเพิ่ม speed ให้กับเรา สามสิบ หน่วยอย่างที่สองเลยนะครับผมถ้าเราตีใส่ตัวละครที่ speed ช้ากว่าเราเนี่ยผม damage แรงขึ้นรวมถึงมีความเสียหายจริงให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมอันนี้นะฮะก็สายสาย damage อยู่แล้วนะครับผม ตัวละครที่แนะนำให้ใส่เนี่ยผมก็จะมีพวกกิยูชุดวอร์มในโอบาไนอะไรพวกนี้แหละพวกต้องการ damage แบบแรงๆนะครับผมต้องการออกก่อนนะฮะโอเค อย่างที่สองนะครับผมก็จะเป็นเหมือนหน้าอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโซ่แทรกกุญแจมือไป ซึ่งสำหรับอันนี้นะครับผมก็คือการที่นะครับเราจะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสามารถลดพลังป้องกันเป้าหมายลงไปได้ซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับสายโจมตีอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงถ้าเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะมีการที่เพิ่มความเสียหายแรงขึ้นด้วยนะความเสียหายเพิ่มเติมนะจ๊ะก็จะเหมาะกับพวกตัวละครซานิมินี่ผมตัวละครรีด damage แบบเยอะๆนะครับผมก็จะเหมาะมากๆเลยกิยูก็ใส่ได้นะผมเพราะว่ามันลดพลังป้องกันก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะโอเคอย่างต่อไปครับผมเป็นธนูนะครับผมธนูตรงนี้นะครับจุดเด่นของมันก็คือการที่สามารถลด buff ของเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าอัพเต็มนะครับผมอ่ารวมถึงนะครับผมจะสามารถลบ debuff ที่อยู่บนหัวเราได้ด้วยโอ้โหนี่คือแจ่มมากๆเลยนี่คือต้องการแบบสุดๆนะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งเราอันนี้นะครับผมก็จะเหมาะกับตัวละครสาย support หรือตัวละครที่เพื่อนๆอยากจะมาเล่นป่วนๆนะครับผมแต่ในสำหรับผมก็คือสาย support แหละนะครับเพราะว่ามีทั้งลบ buff เป้าหมายลบ debuff เราได้โอ้โหแจ่มมากๆเลย อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกีตาร์นะครับผมกีตาร์ตรงนี้เนี่ยจุดเด่นของมันคือ เป็นการที่ต้านทานความเสียหายให้กับตัวละครที่สวมใส่ได้นะครับผมอ่ะฮะจุดเด่นของมันคือจะประมาณนี้เลยนะครับรวมถึงเนี่ยผมก็จะมีการเหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับเพื่อนๆได้ด้วยและถ้าเกราะเพื่อนเราหายไปเนี่ยก็จะเป็นการที่สามารถฮิวเลือดกับเพื่อนๆได้ด้วยนะผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยนี่คือดีมากๆเลยนะครับก็จะเหมาะกับตัวละครสายแทงนี่ผมที่เลือดเยอะๆนะครับก็ตอบโจทย์มากๆเลยโอเคอย่างต่อไปนี่ผมก็จะเป็นพัดละกันนะครับผมอ่ะฮะสำหรับตรงนี้นี่ผมก็จะมี stack ให้กับตัวเองสอง stack นะครับและถ้าเลือดเพื่อนต่ำกว่ากำหนดนะครับผมก็จะเป็นการที่ฮิวเลือดเพื่อนๆกลับมาโดยพลังชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนการฮิวเลือดแบบ auto เลยนะครับผมและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมสำหรับการที่เราฮิวเมื่อกี้เสร็จปั๊บนะครับถ้าเราอัปเกรดขึ้นมาอีกนะครับผมอัปเกรดมาอีกขั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นการที่สามารถสร้างโล่ให้กับตัวละครที่ฮิวเลือดเมื่อกี้ได้ด้วยรวมถึงนะครับถ้าเราฮิวเลือดเกินมานะครับผมจะเอาเลือดในการฮิวนั้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะมาเป็นโล่ให้ได้ด้วยเออคือดีมากๆเลยนะครับก็คือแบบมีโล่ให้หนาขึ้นกว่าเดิมนะโดน damage เป้าหมายได้ยากมากๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ต้องอัปเกรดนิดนึงละกันนะครับสำหรับไอ้พัดตรงนี้เนาะอย่างต่อไปเลยนะครับวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับผมทวนหรือเปล่าหรืออะไรเพิ่มอัตรา critical ให้กับเรานะครับผมที่ผู้สวมใส่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและยังไม่หมดแค่นั้นครับถ้าเราตีไม่ติด critical นะครับเพิ่มไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มไปเรื่อยๆแหละจนกว่าเราจะติด crit จนได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะฮะและรวมถึงนะครับถ้าเราตีติด critical เมื่อไหร่นะครับผมจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โหสุดยอดตัวนี้อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกสาย damage ที่ต้องการ crit แบบเยอะๆนะครับผมก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมอาคาสะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมต่อย crit แตกแน่นอนนะฮะอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเหมือนลูกตุ้มอะไรสักอย่างนะครับผม จุดเด่นของมันก็คือการที่เราเนี่ยผมจะเปลี่ยนเลือดนะครับผมมาเป็นเหมือนเป็นสร้างโล่ให้กับตัวเองนะครับอะไรประมาณนั้นและรวมถึงนะครับถ้าเราอยู่ในสนามนะครับผมก็จะลดความเสียหายได้รับลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเอออะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าดีแล้วก็จะมีการต้านทานอะไรต่างๆให้กับตัวเองด้วยก็จะเหมาะกับตัวละครพวกสายแท้งต่างๆนะครับหรือจะอาจใส่ใส่ให้กับตัวละครสาย damage หรือกึ่งแท้งก็ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวละครเกียวเมรวมถึงดาคีร่างสองอันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามีการหักเลือดให้ตัวเองยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งตีแรงอะไรประมาณนั้นนะครับผมเออให้โชว์ได้ง่ายขึ้นอย่างต่อไปในวันนี้มันคือโล่อะไรสักอย่างนะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันจุดเด่นของมันเลยนะครับผมก็เป็นการที่เรานะครับผมจะได้รับมาห้า stack นะครับผมก็คือห้า stack ตรงนี้คือการเพิ่มพลังโจมตีครับไม่มีอะไรมากมายเลยอันนี้เป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่ม critical ครับก็เหมาะให้กับตัวละครที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ในทีมของเรานะครับคือส่วนใหญ่ก็ใส่ให้ทีมรองละกันนะฮะไอ้ตรงนี้นะครับไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ โอเคอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นดาบนะครับสำหรับดาบตรงนี้นะผมก็จะเป็นเหมือนการที่เรานะครับผมมี damage เพิ่มเติมให้กับตัวละครของเราได้ด้วยเออยิ่งแรงๆเลยอะไรประมาณนั้นก็เหมาะกับตัวละครสาย damage อยู่แล้วในทีมของเรานะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยผมก็จะเป็นเหมือนแบบความเสียหายเพิ่มเติมแทรกซ้อนเข้าไปอะไรประมาณนั้นนะครับคือผมสรุปให้แล้วแหละเพราะมันเยอะมากๆเลยนะครับเออ โอเค อย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่มีในเซิร์ฟ Global ครับ เพราะว่ามันขึ้นเข้ามาในเซิร์ฟจีนได้ไม่นานนะครับผมก็เหมือนเป็นหน้าไม้นะครับผมสำหรับหน้าไม้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่แบบตีทะลุเกราะได้ครับ เออ รวมถึงสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับอ่าฮะ แล้วก็มีการเพิ่มโบนัสความเสียหาย เพิ่มโบนัสโบนัสโจมตีได้ด้วยนะครับผมสำหรับหน้าไม้ตรงนี้ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับผมมาบอกก่อนละกันนะครับผมว่าฟังก์ชันนี้มีอะไรบ้าง และอย่างต่อไปเราจะมาแนะนำด้วยว่า เราควรประมูลอะไรก่อนละกันนะครับ อืม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยรวมให้ทุกอย่างแล้วนะ ในการที่อัพเต็มแล้ว แต่ถ้ายังอัพไม่เต็มเนี่ยมันจะแสดงผลแค่อย่างเดียวครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับผม บายพัดของเราเห็นไหมมีแค่ skill เดียว แต่ถ้าเรากดมาดูของอันอื่นเนี่ยเห็นปะมันมี skill เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งการอัปเกรดอัพยังไงก็ไม่ยากครับผม เราต้องมีตรงนี้ก่อนครับ หินตรงนี้นะครับผมหินสีทองทองตรงนี้ เพื่ออะไรเพื่อเลื่อนขั้นให้มี skill เพิ่มเติมให้กับเราได้นะครับ เออตรงนี้เลยนะครับ ยิ่งอัพนะครับผม skill เพิ่มเติมก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะจ๊ะตรงนี้เลยนะครับ อย่างที่สองนะครับผมเราสามารถอัปเกรดให้กับ skill ที่หนึ่งแรงดีขึ้นได้ด้วยอ่าอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเขาบอกว่าถ้า speed ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นที่หนึ่งจะเพิ่ม speed ให้กับตัวเอง สามสิบ หน่วย แต่ถ้าเราอัปเกรดขึ้นไปอีกจะเปลี่ยนเป็น สามสิบห้า หน่วยอะไรประมาณนั้นนะผมก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราสามารถกดมาส่องได้นะครับว่าอัพไปถึงขั้นไหนแล้วจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับซึ่งดูครับผมถ้าอัพเต็มถึงบวกมา ห้าสิบ หน่วยเลยนะครับผมถือว่าเพิ่มเยอะมากๆนะครับผมสับตรงนี้ และอย่างสุดท้ายเนี่ยผมก็เหมือนการที่อัพ status ค่าต่างๆนะครับผมในการที่ใช้อาวุธของมันเองนะครับผมก็จะเป็นการที่เพิ่มพลังชีวิตนะผมเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเลือดนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับทุกคนก็มีคนถามแน่เลยอ้าวมันเหมือนกันหมดเลยนี่คือมันต่างกันตรงที่มันจะเพิ่มให้เลือดให้กับอาวุธได้ด้วยอ่าแล้วก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีให้กับผู้สวมใส่ได้ด้วยอะไรประมาณนั้นละกันนะครับผมเข้าใจไม่ยากเนาะซึ่งในการที่เราอัพต่างๆไอ้ป่ะมันจะมีค่า status หลักๆเพิ่มเข้ามาให้กับเราได้ด้วยนี่เห็นไหมซึ่งตัวนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมเข้าใจไม่ยากเนาะก็เป็นการที่เราต้องอัปเกรดก่อนนะครับถึงจะแสดงผลบางอันที่เราซื้อมาปั๊บเนี่ยมันอาจจะยังแสดงไม่ครบนะครับผมอ่าฮะอย่างเช่นไอ้ตรงเนี้ยตอนนี้เพิ่มแค่ความเร็วใช่ไหมแต่ถ้าเราอัพไปอีกเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายจริงได้ด้วยแล้วก็ตีใส่ตัวละครที่ความเร็วน้อยกว่าเราได้แรงขึ้นมากด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอาวุธที่ผมแนะนำควรประมูลอย่างแรกเลยนะครับผมก็เป็นของสาย damage คืออันนี้เลยนะครับผมแจ่มๆแน่นอนนะฮะก็คือเหมาะกับทุกตัวละครเลยครับผมที่เพื่อนๆต้องการที่จะใส่มันนะครับผม <laughs> เออคือแบบดีมากๆตรงที่มันเพิ่มความเร็วได้นะครับผมรวมถึงนะครับตี damage จริงได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตีใส่ตัวละครที่ความเร็วน้อยกว่าเราได้แรงขึ้นมากด้วยนะครับผมอย่างต่อไปเลยผมก็ขอแนะนำเป็นอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพิ่ม critical อะไรต่างๆให้กับเราได้ดีเหมือนกันสำหรับคนที่อยากรีด damage นะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่และอย่างต่อไปเลยนะครับนี่เลย ถือว่าดีเลยตรงที่ไหนรู้ไหมตรงที่การที่เราเนี่ยผมจะเป็นการสร้างเหมือนเกราะป้องกันให้กับเพื่อนๆได้แล้วก็เหมือนจะมีการเด้งเลือดให้กับเพื่อนๆได้นะผมก็จะเหมาะกับพวกตัวละครสายแท้งต่างๆอยู่แล้วนะครับอ่าฮะและอย่างต่อไปสำหรับสาย support บ้างละกันนะครับสาย support ผมก็แนะนำไปอันนี้ละกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ในการที่คิวอัตโนมัติได้สร้างเกราะอัตโนมัติได้แล้วก็ ฮิวเลือดเกินมาแล้วก็สร้างเป็นกรเนี่ยมันจะไม่มีค่อยมี skill ต่างๆที่ดีแบบนี้แล้วกันนะครับเออซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถามว่าดีไหมไอ้ธนูนี้นะครับมันดีอยู่ดีตรงที่มันสามารถลบ buff ได้ ลบ debuff ได้แต่นะครับผมอันนี้มันสามารถใส่ศิลาแทนกันได้ไงแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันแทนกันไม่ได้นะครับผมเออเนี่ยเลยผมรู้สึกว่าถ้าเพื่อนจะเลือกของ support อันนึงผมแนะนำว่าอันนี้ก่อนละกันนะครับผมแต่ก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลละกันอันนี้ผมก็มาเป็นไกด์ให้คร่าวๆก่อนละกันนะครับผมก็อันนี้สาย damage นะครับผมสองอันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของสายแทงนะครับรวมถึงอันนี้เป็นของสาย support ละกันนะครับโดยการที่อัปเกรดนะครับสำหรับผมนี่อัพอันนี้ไปให้เยอะๆไปก่อนเลยก็ได้เหมือนกันนะครับรวมถึงอันนี้ก็ไม่ต้องอัพเยอะมากนะผมอัพไปถึงนิดหน่อยละกันนะครับเอาเปิดสักสองถึงสามละกันนะครับรวมถึงอันนี้ผมแนะนำว่าอัพไปถึง สองถึงสาม ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับหรือสี่ไปเลยก็ดีเหมือนกันเพราะนี้คือดีมากๆรวมถึงนะครับสำหรับการอัปเกรดไอ้ตรงนี้ก็แนะนำว่าไปให้สุดนะครับไอ้ตรงนี้นะครับไปให้สุด อันนี้ไม่ต้องไปสุดครับเอาแค่หนึ่งอันก็ดีแล้ว <laughs> เอาแค่ลดลดพลังป้องกันก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่งบน้อยๆนะครับเอาแค่ฟังก์ชันแรกก็พอแล้วไม่ต้องอัพเยอะๆนะครับผมเปลืองอันนี้สำหรับผมถ้าใครไม่รีบนะครับผมมีศิลาแล้วเล่นแทนได้ไม่ต้องรีบปั้นก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเอาก็ได้เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายในการที่แตกต่างกับพวกศิลานะครับ โอเค รวมถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยได้เล่นตัวละครแบบที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับดาคีร่างผมขาวนะครับรวมถึงเกียวเมนะครับผมก็แนะนำว่าไม่ต้องรีบใช้ก็ได้อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่นี้ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นตัวละคร damage กึ่งแทงนะครับผมมันก็ใส่ได้หลายแบบแหละมันก็แล้วแต่คนประยุกต์ใช้ละกันนะครับอืม รวมถึงไอ้ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องรีบแหละมันก็เหมือนเป็นตัวละครสาย boost ละกันให้กับเพื่อนๆนะครับเป็น buff ให้กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเลือดอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็ดีอยู่แต่ ไม่ต้องรีบ <laughs> อันนี้คือไม่ต้องรีบก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม คือใส่ตัวไร้ค่าก็ได้เนี่ยผมเพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม status หลักๆให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วห้า stack อะไรประมาณนั้น แล้วเรื่องเหมือนอันนี้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีครับ damage แรงนะครับอันนี้ก็ใส่ให้อาคาสะได้ใส่ชิโนบุล่าง damage ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ damage แรงๆโอมาไนก็ใส่ได้ผมเคยเห็นคนใส่อยู่ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ถ้าผิดต้องขอโทษด้วย และรวมถึงนะครับผม damage ที่ก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะอัพมาถึงประมาณขั้นสองขั้นสามก็ดีแล้วนะครับผมอ่ะฮะซึ่งก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าพูดงงๆไปต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมเพราะว่าผมอธิบายไม่ค่อยเก่ง แต่ก็นั่นแหละครับทุกคนถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งอาวุธเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสามหลักใหญ่ๆเลยละกันก็เป็นเป็นสายโจมตีสาย support แล้วก็สายป้องกันนะครับซึ่งมันสามารถใส่ปนคาๆกันไปได้แล้วแต่คนที่ชอบเลยละกันนะฮะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวิดีโอนี้เพียงนี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.